สวัสดีค่ะคุณเอกภาวินคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยในช่วงท้ายนี้ก็ยังยืนปิ่มๆอยู่ที่ 1,500 จุดกันอยู่นะคะ
ครับผม
ค่ะน่าจะยืนได้หรือเปล่านะ
ยืนได้ไหม
ค่ะ
ถ้ายืนได้ แต่ก็ upside มองไม่ได้ไกลประมาณเหมือนเดิมประมาณ 1,510 ถึงประมาณ
ค่ะ
1,520 จุดในรอบนี้นะครับ แล้วก็
อ๋อ
ถ้าช่วงนี้ ยังเคลื่อนไหวมันก็จะล้อไปตามประมาณ 1,500 จุด หรือว่าบวกลบ ด้านล่างประมาณสักเกือบถึง 1490 นะครับ ด้านบนก็ อย่างที่บอกไปนะครับ มันก็จะเป็น timing ของหุ้นเก็งกำไรละ ถ้าเซ็ตมันยังอยู่ไม่ไปไหนนะแกว่งมาด้านข้าง หุ้น trading ขนาดเล็กขนาดกลาง มันก็จะเริ่มมาละนะครับ หรือว่ามีแรงเก็งกำไรสูงเข้ามาในตลาดนะครับ ก็ แสดงถึงช่วงเป็นช่วงในช่วงเตือนเราว่าตลาดมันก็ ให้ระวังว่าจะเป็นช่วงที่เป็นช่วงปลายของการฟื้นตัวแล้วนะครับ trading ก็ควรจะระมัดระวังเหมือนเดิมนะครับ ซื้อในช่วงนี้ ถ้าซื้อตัวไหนที่มันขึ้นมาเยอะนะครับ ก็ควรจะ กำหนดจุด stop loss ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่า มันก็เซ็ตยังไม่ไปไหนนะครับ ขึ้นมาด้านบนมันก็ประมาณ 1520 มองแนวนี้ก่อนผ่านไปได้ก็คือ 1,550 จุดนะครับ ด้านล่างก็ 1460 1470 ลงมาก็ซื้อใหม่นะครับ ขึ้นมาช่วงนี้ใกล้แนวต้านแล้วก็ขายไปบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประเด็น ก็คือยังต้องระวังเรื่อง ในส่วนของทางอิตาลีนะครับ ที่จะกระทบต่อยูโรโซนในสัปดาห์หน้านะครับ ในส่วนของประชามตินะครับ ผมว่ายิ่งใกล้วันเนี่ย อาจจะเป็นในอาทิตย์นี้ก็ได้นะที่ตลาดเริ่ม concern แล้วก็มีแรงขายกดลงมาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นปัจจัยข้างหน้าที่รอกดดัน ภาพตลาดอยู่นะครับดังนั้นก็ควรจะเป็น
ค่ะ
trading ระยะสั้นขึ้นมาลดพอร์ต ส่วน ในส่วนของหุ้นนะครับหุ้น ถ้าเป็นเก็งกำไรนะครับ นี้ดูมาสองตัวนะครับ ก็คือความจริงมันก็เป็นตัวเดิมแหละนะครับ ก็คืออย่างตัวแรกที่เป็น แนะนำ ก็คือยูซ่านะครับ ผมมอง น่าจะพักในกรอบสามเหลี่ยมและเป็นปลายรอบละนะครับ ที่เป็น5ขึ้นย่อย A B C D E นะครับ เป็นปลายรอบละรอ volume เข้านะแล้วจะเบรกด้านบนได้นะครับ ก็ลองดู ด้านล่างนะครับ จุด cut loss อยู่ที่ประมาณราคาประมาณ 28.5 29 บาทนะครับไม่น่าต่ำกว่านะดาวไซด์ด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านบน ขึ้นมาก็คือ จุดสูงเดิมรอบก่อนนะครับ 33.50 บาทอันนี้คือโยซ่าแบตเตอรี่นะที่ออกด้านข้างมาสักพักละนะครับจากที่ขึ้นมาแรง มอง น่าจะเป็นช่วงท้ายของรอบพักตัวละเพื่อปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น PDI นะครับก็ดู ราคาสังกะสีนะก็ปรับตัวขึ้นได้ดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถ้าดูถึงผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 มันน่าจะดีต่อเนื่องนะเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกัน
PDI ตัว P
ในไตรมาส 4 ปีที่แล้วนะครับจะเห็นว่า ราคาสังกะสีมันลงมา อย่างต่อเนื่องเลยและทำจุดต่ำในไตรมาส 4 ปีที่แล้วประมาณ 1,400 1,500 เหรียญนะครับตอนนี้ราคาสังกะสี
หุ้นสังกะสีนี่ตัว PDI เหรอฮะ
PDI ครับ PDI ตอนนี้ราคา
PI หรือ PDI
สังกะสี PDI ครับพี่
อ๋อโอเคผาแดงอินดัสทรีนะคะ
ครับครับผาแดงครับ PDI ผาแดงครับผมโอเคก็
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
เมื่อเข้าสู่ช่วง time frame ไตรมาส 4 ในครั้งนี้ราคามันทะลุไป 2,700 เหรียญละเทียบกับ ไตรมาส 4 ของปีที่แล้วมันแค่ประมาณหลัก 1,500 นะครับเพราะฉะนั้นคืองบ Q4 มันก็ต้องโตด้วยนะครับราคาหุ้นมาดูตัวผาแดงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็พักตัวระยะสั้นเริ่มปรับตัวขึ้นมานะครับผมว่าน่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ ดูรับก็ประมาณตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ จุด cut loss ก็คือต่ำกว่า 17.5 17.6 นะครับ ไม่ต่ำกว่าก็ปรับตัวขึ้นได้แล้วก็แนวต้านถัดไปนะครับน่าจะเห็นสักประมาณ ระดับ 20 บาทได้นะครับตัวนี้ ตัว trading หรือเล่นรอบหน่อยนะครับสองตัว YOSA แล้วก็ตัว PDI นะครับส่วนที่เห็นเริ่มฟื้นตัว rebound ขึ้นมาก็ STDI นะแต่ว่าอย่าลืมนะว่าหุ้นมันจะขึ้นได้ต่อเนื่องเนี่ย ของจริงที่ขับดันเนี่ยมันต้องเป็นผลการดำเนินงานก่อนนะครับซึ่ง ตราบใดที่ STDI มันยังไม่ได้งานขนาดใหญ่เข้ามาเนี่ยนะครับผลการดำเนินงานมันก็จะคล้ายกับในไตรมาส 3หรือว่าที่ผ่านมาก็คือไม่ค่อยดีแล้วก็ราคาหุ้นมันก็ยังจะขึ้นได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นจุดเปลี่ยนคืออะไรจุดเปลี่ยนก็คืองานขนาดใหญ่ที่รออยู่อย่าง Pacific Northwest ที่ประมาณช่วงปลายปีเนี่ยถ้าเข้ามาตู้ 10,000 ล้านบาทเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะเป็นขนาดงานขนาดใหญ่ ในรอบ หลายปีเหมือนกันที่ STDI ไม่เคยได้เลยนะครับอันนี้รองานอยู่ถ้าเข้ามาเนี่ยราคาหุ้นถึงจะขึ้นได้ต่อเนื่องถ้าตรงนี้ประเด็นนี้ไม่เกิดผมว่ามันก็โอเค rebound มาประมาณสัก11 บาท 11.5 นะครับซึ่งมันแถวจุดสูงเดิมตรงนี้นะครับแต่ถ้าโอเคก็ถือยาวอะนะครับก็สามารถซื้อได้ประมาณสัก10 บาทแล้วก็ถัดไปช่วง 8-9 บาทนะครับยังมองปีหน้าน่าจะดีนะครับจากตัว STPI ส่วน BJC นะครับที่ขึ้นมา ใกล้โซนแนวต้านแล้วนะครับอาจจะแบ่งขายไปบ้างบริเวณนี้เลยที่ประมาณ56 บาทนะครับแล้วก็อีกส่วน let profit run ไป ในวันพุธนี้นะครับ ที่มันอาจจะมีช่วงแรนดอม ขึ้นได้ดีครั้งหนึ่งผมว่าถัดไป จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 56.5 57 บาทประมาณนี้นะครับก็เริ่มเน้นขายอย่าลืมว่าถ้าในที่ผ่านมาหุ้นที่มัน ถูกเข้าที่คำนวณแล้วพอมันรับขึ้นมารับข่าวแล้วพอมันหมดวันที่ executive ไปแล้วส่วนใหญ่มันจะเริ่มชะลอตัวลงเพราะฉะนั้นก็เป็นในทางขายนะแบ่งขายตัว BJC นะครับส่วนด้านของWIIK นะครับที่ย่อลงมาแต่ว่ามองผมว่า downside ก็มาสัก 4.70 นะผมว่าในอนาคตก็ยังดียังชอบตรงนี้อยู่นะครับถ้าใครมีอยู่ก็ถือต่อได้นะครับอีกตัวหนึ่งคือ TCMC นะครับ ก็ยังมองว่าไตรมาส 4ผลการดำเนินงานน่าจะฟื้นตัวและภาพข้างหน้านะครับในภาพรวมก็เป็นภาพของการฟื้นตัวได้นะครับในส่วนของ ฐานะการเงินแข็งแกร่งแล้วก็ M&A ก็ยังต่อเนื่องนะครับ ซื้อกิจการเข้ามานะครับก็ยังมีโอกาสจะเติบโตสูงอยู่ในอนาคตนะครับราคาก็มอง target ประมาณ 5 บาทก่อนนะครับตอนนี้ก็เริ่มย่อมาบ้างนะครับแต่ที่เริ่มขึ้นปรับตัวขึ้นมาดูประมาณแถว downside ประมาณ 4.4 ประมาณนี้ผมว่าก็น่าจะรองรับได้เพื่อปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ส่วนทีไลโพลีนนะครับก็ 2.20 เมื่อต่ำกว่าฐานเดิมน่าจะมองปรับตัวขึ้นได้ไปหาประมาณสัก 2.44 2.50 บาทนะครับอันนี้คือของเก่านะครับ ส่วนตัว CDZ Future นะครับ
ค่ะ
ถ้าเริ่ม rebound ขึ้นมาอีกนะ ฟื้นตัวขึ้นมาผมว่าน่าเปิด short ละผมว่ารอบนี้ ผมว่าน่าจะไม่เกินประมาณ 940 945 เพราะฉะนั้น ถ้าเล็งเปิด short สักประมาณ โซนเหนือประมาณ 935 ไปต้นไปอ่ะจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับก็คือ 935 936 937 ประมาณนี้แล้วก็ 940 945 cut loss นะครับมองไม่น่าจะเกินนี้ละและต่อไปจะเป็นการย่อตัวกลับละเพราะฉะนั้น เริ่มเล็ง เปิด short ละถ้ามองไม่ผิดจะมีสักระลอกย่อยขึ้นมาหาประมาณ high เก่าที่ประมาณ 936 935 ประมาณนี้เป็นโอกาสในการเปิด short ละนะครับโอเคแต่ที่ wait and see มา เมื่อปลายสัปดาห์ก่อนมาถึงครึ่งวันในเช้านี้ช่วงบ่ายวันนี้นะครับหรือพรุ่งนี้เริ่มเล็งเปิด Open Short ละนะครับด้านล่าง มีที่ สำหรับการอ่อนตัวลงมานะครับ
ค่ะ
มีโซนประมาณ920นะครับ920หรือ915ประมาณนี้ครับโซนด้านล่างแนวรับช่วงแรกนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอมันลงจริงก่อนเดี๋ยวอัปเดตครั้งหนึ่งว่าจะปิดทำกำไรบริเวณไหนนะครับแต่ตอนนี้ เป็นเล็งเปิด short ละนะครับด้านของ
ทองคำ
ทองคำ
ค่ะ
ทองคำผมว่าน่าดัก long นะ open long เพราะว่า ถ้าใน time frame ต่อไป4 ธันวามันจะมีประชามติอิตาลีและตลาด มันจะเริ่มผันผวนหรือว่ามันจะมีเริ่มแรงขายจากสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงและเม็ดเงินจะย้ายมาในส่วนสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำซึ่งทองคำเป็นหนึ่งในประเภทสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำเพราะฉะนั้นโอกาสราคาผมว่าน่าจะเป็นในทางฟื้นตัวมากกว่าเพราะฉะนั้นนะครับก็เป็น open long ครับผมทองคำ Gold Future ดูที่ ประมาณ ตอนนี้ spot gold อยู่ที่ 1,194 เหรียญนะครับ แนวรับมันจะมีอยู่ที่ราคาประมาณ 1,880 1,185 เหรียญประมาณนี้ครับเปิด open long แล้วก็ หลุดต่ำกว่าจุดต่ำเดิม 1,173 เหรียญครับ long ครับ ด้านบน ผ่าน 1,200 เหรียญไปได้นะครับถัดไปจะอยู่ที่ประมาณ 1,240 ถึงประมาณ 1,250 เหรียญเป็น target ถัดไปครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ หมดประการเช่นนี้นะคะสำหรับข้อมูลการลงทุน
หมดเป็น ประการราชนี้ครับใช่ครับผม
ด้วย ด้วยอะไรนะ
ด้วยรักและหวังดีครับ
โอ้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวอย่าลืมนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นข้อมูลของคุณเอกภา